ครับผมชื่อสุกิจอุปาครับวันนี้ครับผมจะทำรายการ ทองขาวร้องเพลง อันนี้ไม่ใช่ปริศนาเพลงภาษาแมวแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเพลงแบบดัดแปลงนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไหนสิงโตอะ และตอนนี้สิงโตก็จะมาร้องเพลงกับทองขาวนะครับ ทองขาวจะพูดว่า สิงโตคุณเป็นเจ้าป่านะ เจ้าป่าของที่นี่ใช่ไหม แล้วสิงโตก็บอกว่าใช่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  เอาละตอนนี้เริ่มร้องเพลงได้ ทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เนี่ย เอ้ย บางทีนะคุณใจเย็นๆแล้วฟังผมสักหน่อย อย่าถามคำเดิมๆได้ไหมถ้าไม่อยากโดนต่อย ผมทำงานมาขนาดนี้จะให้พูดอะไร และไอ้คนแดนไกล มันช่วยอะไรได้ไหม ปัดโธ่ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าลุงจะมาเมื่อไหร น้ำท่วมวันนี้แต่ว่าวันนั้นสิงโตอยู่ที่ไหน ไปทำอาหารอยู่สมุยได้ไง คิดแล้วเบลอ อยากอธิษฐานให้น้ำลดลงไปเร็วๆได้ไหม น้ำท่วมวันนี้แต่ว่าวันนั้นสิงโตอยู่ไหน ไปทำอาหารอยู่สมุยได้ไง คิดแล้วเบลอ บอกผู้ประสบภัยให้จงรู้ไว้ สัตว์ป่าทุกที่เป็นกำลังใจ ขอให้สัตว์ป่าทุกตัว ผ่านพ้นไปด้วยดี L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  จบไปแล้วครับ